ไปที่ภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีกันบ้างครับโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ภาพนายกรัฐมนตรีขณะอยู่บนเครื่องบินระหว่างเดินทางร่วมการประชุมในการเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่สามสิบสองและการประชุมอื่นที่เกี่ยวข้องที่สาธารณรัฐเกาหลีครับพร้อมมีการพบปะผู้นำและผู้แทนใน ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจกันด้วยซึ่งในระหว่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีอยู่บนเครื่องบินนานหลายชั่วโมงนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการประชุมงานร่วมกับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องตลอดเลยล่ะครับพี่น้องซึ่งก็มีทั้งนางสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและนายนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศด้วยครับนอกจากนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องที่รักทั้งหลายครับนายกรัฐมนตรีก็ได้แสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนที่จะได้ใช้สิทธิ์ตามโครงการคนละครึ่ง พลัส ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นวันแรกที่ใช้สิทธิ์กันแล้วก็ท่านยังบอกอีกว่าได้ใช้สิทธิ์ไปอีกเป็นระยะเวลาสองเดือนต่อจากนี้นะครับพร้อมเชิญชวนประชาชนแล้วครับร่วมกันใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับคนไทยทั่วประเทศและนายกรัฐมนตรีก็ได้บอกอีกว่าคนละครึ่ง พลัส เฟสสองนั้นรัฐบาลจะเร่งหารือกับนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพื่อนำข้อมูลและเสียงสะท้อนจากประชาชนผู้ใช้งานมาพิจารณาปรับปรุงให้มันเหมาะสมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเปราะบางอย่างเช่นผู้สูงอายุหรือผู้ที่ไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันหรือใช้เครื่องมือสื่อสารรุ่นเก่าเพื่อให้ได้รับสิทธิ์อย่างทั่วถึงเป็นธรรมและไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั่นเองครับพี่น้อง